ใหญ่บอพี่น้องใหญ่บอใหญ่บอ <laughs> ไซส์ยักษ์ใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ค่ะทุกคนเบิ่งเด้อ เห็นบ่ค่ะ ลายสีสวยลายสวยงามมากๆเลยจ้ะ สนใจทักทายมาเด้อจ้ะเด้อมี มีหลายหน่อจ้ะมีเหลืองมีไม่เหลืองมีด่างมีไม่ด่างเนาะหลุดด่างหลุดเดิงอะไรก็ว่ากันไปนะคะทุกคนก็ วันนี้เดี๋ยวเรามาปล่อยช้างกันจ้ะ หากท่านใดสนใจทักทายใจถามมาเด้อจ้ะเด้อ
เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะสามถึงสี่สามเซน
อืมใหญ่มากเลยดูสูงความสูงดิ
หนึ่งฟุต
สองฟุตครึ่ง
สองฟุตครึ่งอ่ะโดยประมาณเกือบสามฟุตอะต้นใหญ่อะ
สองฟุตครึ่งโอ้โหเกือบสามฟุต
เกือบสามฟุต
อือหือไซส์ตั้งแม่เลยนะเนี่ย
เอาเลยนะเอาออกแล้วนะหนึ่งต้นนะ
นะได้ อืม
มองไม่เห็นด้วย
กรีดก่อนไหม ดีนะเราเห็ดไว้นี่ไม่งั้นก็ค่ำไปกว่านี้แล้วโอ้โห เนาะ แย่เลย โอ้ยผมแม่ข่ากระไดบ่เห็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยกูสู้กูสู้อยู่
โอ้ยลุ้นไปเถอะ
ลุ้น คนถ่ายคลิปก็ลุ้นคิดแต่คิดแตนนะทุกคน
ลูกค้าก็บอกเอาหัวออกเอาหัวออก
เออ เราตั้งขึ้นไม่ดีเหรอน้องแอมตั้งขึ้นไหม
เนาะ
เออตั้งขึ้นมันจะดีกว่าไหม
มองไม่เห็นเลย
มันแนมไม่เห็นค่ะทุกคนเดี๋ยวตั้งขึ้นก่อนเด้อ เดี๋ยวตั้งขึ้นก่อนอืม เดี๋ยวเดี๋ยวจับให้
อ่าใช่ยาย
อ่าโอเค
ยายต้องถ่ายด้วยจับด้วยแล้วล่ะ
ใช่อ่ะอ่ะสองมือเลยน้องแอม
หักเลยนะคะ
ใช่ใช่ ว้าย
หักแล้วค่ะดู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 นะคะเห็นไข่ไหมยาย
โอ้โห ไหนไข่
นี่ไงใต้นั้นน่ะ
เอาจริงเหรอ
นี่ไง
ว้าย ค่อยๆดึงค่อยๆดึงน้องแอมชึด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 โอ้โห
โอ้ยรากสมบูรณ์มากค่ะ ดูนะคะ
โอ้ยเลือดเสลนแตน
ยายยายยาย
โอ้โหตาหนอค่ะทุกคน
ปึ๊บใหญ่มาก
ป๊าด ดูนะคะทุกคน ดูดูดู ดูตาหน่อค่ะทุกคน หนึ่งตาหน่อสองตาหน่อปุดปูด โอ้โหสามตาหน่อโอ้โหน้องแอมดูดิ
อือฮะ
นี่ไงนี่ไง
อือฮะ
นี่อันหนึ่งใช่ไหม เออแล้วก็นี่อันหนึ่งเนี่ยเนี่ย
จ้ะ
แล้วก็ไอ้ปูดปูดนี่ด้วยนี่ปูดปูดนั่นนะเห็นไหมถ้าเรารีใบตัวนี้ออกก็คือ
สอง จ้ะ เนี่ยถ้าเรารีสองใบนี้ก็จะกลายเป็นตาหน่อหมดเลยนะเพราะตาหน่อเขาจะอยู่ใต้ใบ
ใช่ สี่ก็จะเป็นสี่ อืมแต่ตัวนี้มันเป็นหน่อแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โหเลิศมากๆเลยค่ะทุกคน
แล้วรากสมบูรณ์มากเลยนะคะ
ต้นใหญ่มากเลยดู
เท่าไหร่นะสองฟุตครึ่งสามฟุตเนี่ย
ใหญ่มากๆก็ตีซะสามฟุตน่ะเนาะ
สามฟุต
อือหือ
ใส่ไข่ก่อน
เลิศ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 แสลนแตนเลย
อ่าต้นที่หนึ่งนะคะด่างด่างทุกใบ
ด่างทุกใบดูความด่างของน้องเพื่อนเด้อ
ต้นนี้ด่างที่สุด
สวยมากเลย สวยมากๆสวยแสลนแตนค่ะทุกคน F F F ฟาวเลยฟาวเลยจ้ะพี่น้องอืม
นะคะหักแล้วนะคะ
อันนี้หนอที่สองจ้ะทุกคน อันนี้หน่อที่สองหน่อที่สองกระสูงประมาณเดียวกันได้จ้ะมีแต่หน่อใหญ่ๆเด้อค่ะทุกคน
ว้าวเงายาวมาก
โอ้ยโอ้โห
นี่นะคะ ดูความยาวของเงานะคะ
อืม
ดูตาหนอนนะคะ
อันนี้ก็มีตาหน่อเหมือนกันเดี๋ยวเราไปล้างอีกทีหนึ่งเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันสวยประมาณไหนเด้อ
ด่างทุกใบไหมคะ
ด่างด่างค่ะด่างด่าง อู้อันนี้ก็ด่างสวยด่างสวยด่างทุกใบจ้ะต้นนี้ก็ด่างทุกใบเด้อจ้ะ ด่างจ้าด่าง อันนี้เลยต้นที่สองค่ะสูงซ้ำเกือบซ้ำกันจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าต้นแรกนะเพิ่นสิใหญ่กว่าเนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิอวบกว่าเนาะจ้ะ
อันนะคะ
อันนี้หน่อที่สามจ้าทุกคน
อันนี้สองใบนะคะ
อันนี้สองใบตอนแรกเขามีสี่ใบนะคะทุกคนแต่ทีนี้แม่ค้าก็ตัดออกเนาะบุญภาตัดออกจ้ะ
อ่า นี่จ้าด่าง
ด่างลงก้าน
จ้า
อ่ะ
ดูนี่นะคะ
โอ้โห
แอบลุ้นก่อน
อือหืออันนี้ตาหน่อนะคะไม่ใช่หน่อนะอันนี้ตาหน่อค่ะ โพโวเพเวออกมาเลยค่ะทุกคน โอ้ยเลิศมากเลยชึบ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  โอ้ย
ลุ้นนะคะ
ลุ้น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 น่าดูเลยโอ้
แม่ค้าก็เบามือที่สุดแล้วค่ะ
ย อือหือ ด่างค่ะด่างด่างด่าง
ว้าว สวยจังเลย
โอ้โหเลิศโอ้ยตาหน่อเบิ้งเด้อจ้ะพี่น้องตาหน่อเพิ่นนอพุ่นน่ะ
โอ้ย
อันนี้ตาหน่อนะคะไม่ใช่ไข่นะอันนี้ตาหน่อค่ะ
หนอนนี้คุ้มมากเลยค่ะ
ตาหน่อ อืมดูสิตอนแรกน้องเขามีสี่ใบจ้าทีนี้บุญนภาก็เลยตัดออกเนาะจ้ะ ตัดออกด่างค่ะด่างอยู่จ้า ก็เหลือสองใบเนาะ จ้ะเดี๋ยวหลอดก็ขึ้นมาค่ะเพราะว่าท้องป่องๆแล้วจ้ะเดี๋ยวหลอดใหม่ขึ้นมาเนาะ จ้ะโอเคอันนี้หน่อที่สามจ้า นี่อันที่สามเด้อจ้ะเด้ออันที่สามสูงกะไก่เคี่ยงกันเนาะจ้ะเนาะสูงก็สูสีกันเนาะจ้ะเนาะ โอเค
จ้า
อันนี้ก็จะหน่อใหญ่อันนี้ใหญ่ขนาดโอ้คือง่ายแต่ตัวนี้นั่น อันนี้หลุดเขียวนะคะทุกคนน้องหลุดเขียวเนาะจ้ะ น้องหลุดเขียวจ้าเฮ้ยบอแมนน้องหลุดด่างไม่แมนบอกว่าวะ
ไม่ได้หลุดด่าง หลุดเขียวไม่ได้ หลุดด่างเพราะน้องเขียวปี
เออ โอ้ยเนาะ อันนี้น้องเขียวค่ะบบี้ด่างจ้ากดีเด้อค่ะพี่น้องสายลุ้นจ้ะสายลุ้นเนาะใหญ่มากๆเลยถ้าท่านใดแบบว่าสายลุ้นเนาะสายลุ้นก็ถ้าสนใจก็ทักทายไต่ถามมาเด้อจ้ะเด้อต้นนี้จ้ะอันนี้ก็ประมาณเกือบหนึ่งเมตรเนาะเจ็ดสิบเซนได้จ้ะทุกคนเนาะอันนี้ตาหน่อ อันนี้ก็จับจ้าบจ้า อันนี้ก็จะเป็นหน่อที่สี่ นี่เด้อประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ
หนึ่งสองสาม
อันนี้ก็จะเป็นหน่อที่ห้านะคะทุกคน อันนี้น้องก็หลุดเขียวเนาะ น้องหลุดเขียวจ้า โอ้โห อุ้ยอันนี้เม็ดยี่สิบใดได้นี่ ประมาณเม็ดยี่สิบจัดโอ้ยเบิงเบิงเบิงได้จะตาหนอนี่ไงมันซ้อนกันน้องเอ็มนี่นี่ใช่ไหมหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อตกใจเบิด
อันนี้นะคะ นี่นี่นี่
นี่นี่ไงอันหนึ่งนี่นี่เดี๋ยวลองหลอกออกมาดู นั่นเดี๋ยวลอกออกเลยเพราะว่าไปมันก็จะเน่า
อืม
นั่นไงโอ้โหสองสาม
อืม
สี่
จ้ะ
สามสองหน่อ สองหน่อ
หนึ่ง สองสองหน่อ
อีกสองตาหน่อ
อีกสองตาหน่อสามป่ะสอง
เป็นสี่เป็นสี่
จ้ะ
อืมโอ้โห ปูดปูดอวบอวบเลยจ้า อันนี้ก็คืออันที่ห้าจ้ะทุกคนอุ้ยอันที่ห้านี่ อันที่ห้านี่ใหญ่ขนาดเลยดู อันที่ห้านี่ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน หลุดด่างเนาะ สายเขียวจ้ะ สายเขียวจ้า สายลุ้น สายลุ้น โอเค อันนี้ก็จะเป็นอันที่หกจ้า อันนี้ด่างบ่
บอ
บ่ด่าง อันนี้ไม่ด่างจ้ะทุกคน อันนี้หลุดเขียวเนาะ หลุดเขียวจ้า อันนี้น้อยๆจ้ะตะโป๊ะตะเป๊ะ อันนี้หนึ่งฟุตค่ะ ประมาณหนึ่งฟุตเนาะ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน มาเลยมาเลย ท่านใดแบบสายลุ้นสายลุ้นนะพา ขายในช่วงไลฟ์เท่านั้นจ้า สวัสดีเด้อจ้าสำหรับเอ่อเอ่อ เอฟ ซี เอฟ ซี ค่ะ เจ็ดพันคนค่ะ ใครรับ เอฟ มาเด้อหลังไมค์ได้จ้ะหลังไมค์สำหรับคลิปนี้มันจะยาวโพดติดตามตอนต่อไปจ้า